ติเห็นชอบตามที่อนุด้านผลิตเสนอมา ชาวนาก็จะได้รับ เงินในโครงการที่จะไปเพิ่มพัฒนาผลผลิตให้กับพี่น้องเกษตรกร กลุ่มชาวนา ไร่ละ หนึ่งพัน บาท ไม่เกิน สิบ ไร่ ก็จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรรายย่อย
ค่ะ
นะคะที่มีที่ทำกินไม่เกิน สิบ ไร่จำนวนมาก ก็จะได้ไร่ละพันเหมือนเดิม
ค่ะ จะประมาณกี่ครัวเรือนคะหรือว่าใช้เลขตัวเดิม
สี่จุดหกแปด
สี่ล้านหกแสนแปดหมื่นครัวเรือน
เป็นวงเงินเท่าไหร่คะ
วงเงิน สามหมื่นแปดพัน ล้านเศษ
ตัวนี้ให้นี่คือจะให้เป็นฤดูเก็บเกี่ยวหรือให้แต่หรือว่าให้ทุกฤดูหรือว่าจะพิจารณากันเป็นฤดูฤดูคะ
เฉพาะครั้งนี้ค่ะ แล้วก็จะต้องมีการดูด้วยว่าจะเพิ่มผลผลิตในระยะยาวอย่างไรที่เป็นข้อ
ค่ะ
ความเห็นของที่ประชุมนะคะ
จะเข้าครม.ได้ในการประชุมสัปดาห์นี้ใช่ไหมคะเพื่อจะได้เป็นของขวัญปีใหม่ที่นายกจะแถลงวันที่สิบสอง
หวังว่าจะ ค่ะหวังว่าจะทำให้ทันจะได้เป็นแพ็กเกจเดียวกันไปกับโครงการสินเชื่อ
ของขวัญปีใหม่ ค่ะ
ชะลอการขายโครงการรวบสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวด้วย วันที่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่เชียงใหม่หวังว่าจะเข้าทัน
อย่างโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนี้ยังทำต่อไหมคะหรือว่ายกเลิกพอมีโครงการนี้
วันนี้ก็ที่ประชุมรมขมีมติยกเลิกโครงการปุ๋ยคนละครึ่งตามที่อนุด้านผลิตเสนอมา
อืม ค่ะ
เราก็เปลี่ยนมาเป็นโครงการที่จะเพิ่มผลผลิตในรูปแบบอื่นนะคะทีนี้ก็
อืม
ในในช่วงเริ่มต้นค่อยๆเปลี่ยนผ่านก็จะให้พี่น้องชาวนาไร่ละพันไม่เกินสิบไร่
อันนี้หมายถึงว่าเอ่อบรรดาเกษตรกรน่าจะพอใจกับกับนโยบายอันนี้คือไม่เอาปุ๋ยแล้วก็มาเอาไร่ละหนึ่งพันอันนี้
ไปยกหน้า
พอ
แทนนายกสมาคมชาวนาไทย
พอใจ
ค่ะมาเคยได้ยี่สิบไร่อะค่ะ
ก็ก็เคยได้ขอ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 แถลงหน่อยนะก็เคยได้ยี่สิบไร่ก็จริงอะไรนี้ตอนนี้งบประมาณที่ที่ของแผ่นดินมันมีน้อยอะไรเราเข้าใจนี่เราก็เราจริงๆแล้วผมอยากจะได้ยี่สิบไร่ไร่ละพันไม่ไม่ไม่เกินไม่ไม่ไม่เกินยี่สิบไร่ไร่ละพันก็ได้สองหมื่น
ค่ะ อืม
ตามที่เคยได้กันมาแต่ปีเนี้ยมันช่วงช่วงเนี้ยคือข้าวเราอะราคามันตกต่ำเราก็เลยต้องเอาไอ้ปุ๋ยคนละครึ่งท่านอธิบดีท่านท่านรัฐมนตรีท่านเสนอทำไว้ก็คือปุ๋ยคนละครึ่งมันมีเงินทั้งหมดสองหมื่นเก้าพันล้านทีนี้พอเรามาคิดกันตรงนี้มาประชุมกันแล้วมติออกมาก็คือทีแรกจะได้ไร่ละห้าร้อยยี่สิบไร่
อืม
เป็นเงินสองหมื่นเจ็ดพันล้านแต่ทีนี้รัฐมนตรีท่านให้ความสนใจคือสงสารเกษตรกรรายย่อยก็เลยให้ไร่ก็คิดกัน
อืม
กับ ว่าเราจะทำไงก็ให้ไร่ละพันไม่เกินสิบไร่เกษตรกรรายย่อยก็คือแถว จะมีนาไม่เกินสิบไร่ก็ได้ไร่ละพันครับ